สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้อยู่กับพี่ตั้มกับต้นไม้เนาะ เดี๋ยวพี่ตั้มกับต้นไม้นะครับ จะพามาดู จะพามาอัปเดต กวักนะ กวัก กวักอัลโบ้ด่างขาวที่พี่ตั้มทำการยกยอดไปนะครับ ว่ารากออกหรือยัง แล้วก็แทงหน่อขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มจะพามาอัปเดตกันเลยนะครับ แล้วที่พี่ตั้มได้ทำการยกยอดไปก็คิดว่านะครับ น่าจะประมาณเท่าไหร่แล้วกี่อาทิตย์แล้วนี่ครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูรากสิทุกคนนะครับ นี่ เป็นไงนะครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ เป็นไง นี่คือรากนะ ราก หลังจากผ่านไปนะครับ สองสัปดาห์นะ สองสัปดาห์เราก็จะได้รากอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นไง ถือว่าพึงพอใจไหม สองสัปดาห์นั้นเนี่ยนะชำน้ำกับหินภูเขาไฟเดอร์ แล้วก็มีรากฝอยแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไง เป็นไงดีไหมนะครับ นี่คือผลนะครับของการชำน้ำกับหินภูเขาไฟนะครับ นี่ นี่ เป็นไง ใบก็ยังนะครับ สดใสนะยังไม่เหี่ยว นี่ เอามาดูอีกต้นนะครับนะ มาดูอีกต้น มาดูอีกต้นพี่ตั้มก็วางไว้ในร่มนี่แหละเนาะอ่าอีกต้นนี้เป็นไง มาดูใกล้ๆเลยทุกคน เดี๋ยวจะหาว่า นี่นะครับ รากน้อยกว่าแต่ก็มีนะครับนี่นะครับ นี่รากขาวนะ มีรากฝอย รากแก้ว รากฝอย นี่นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเนาะ นี่ชำน้ำนะ ชำน้ำกับหินภูเขาไฟนะครับ นี่รากเต็มเลยนะครับ นี่นี่นี่นะครับ นี่ก็คือรากของเขา ก็คิดว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะเอาลงวัสดุนะครับ ชำปลูกชำได้นะครับ นี่ผมถือว่าโอเคนะครับสำหรับการชำน้ำนะพี่ตั้มก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ให้เห็นว่าที่ชำไปมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตอที่เรายกยอดนะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มพามาดูอ่านี่ไงครับ ตอที่ยกยอดไป หลังจากยกยอดนะครับ ไปสองสัปดาห์ เราก็จะได้หน่อนะครับโผล่ขึ้นมา ประมาณนี้เลย เป็นไง นี่นะสองสัปดาห์นะทุกคน เป็นไงนะครับ ทุกคนดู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 แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะห้าหน่อเด้อนี่นะที่เห็นอยู่บนดินนะห้าหน่อห้าหน่อเป็นไง นี่คือตอนะครับ กวักขาวอัลโบนะครับนะกวักด่างขาวอัลโบ แทงขึ้นมาบนนะครับนี่ ที่เห็นเห็นเลยนะนี่ หนึ่ง สอง อ่าหกหนอนะทุกคนหกนี่ นี่คู่กันอยู่ หกหนอนี่นะครับ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก หก ต้น นะเราก็ทำเอาไว้แบบนี้แหละคาตอไว้ก่อนนะครับ ให้เขาโตให้เขามีใบสัก สามสี่ใบเนาะให้เขามีราก แล้วเราค่อยแยกเขาออกมาจากแม่เขา นี่นะพี่ตั้มก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าการ <coughs> แยกหน่อทำชำน้ำด้วยหินภูเขาไฟ ว่ากี่วันให้รากกับการยกยอด นะแล้วมันแทงหน่อขึ้นมายังไงนี่เลยนะครับ ผลเหมือนที่เห็นนะเห็นที่ทุกคนเห็นเป็นไงโอเคไหม ถือว่าอยู่ในระดับที่ว่าพึงพอใจมากนะครับนะ ก็ อัปเดตให้ทุกคนแล้วนะถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับกดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้พี่ตั้มขอบคุณมากครับ